สวัสดีค่ะ ดิฉันสุธิดาบุญส่งเสริม เป็นคนไข้ที่เข้าร่วมโครงการ Free D Free Birthday สุขภาพดี รับเดือนเกิดกับทางโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีค่ะ พอดีว่าได้ทราบข่าวว่าทางโรงพยาบาลนะคะ มีโครงการให้ตรวจฟรีในเดือนเกิดเลยเลือกตรวจ1รายการเป็นอัลตราซาวด์มดลูกและถุงน้ำในรังไข่ค่ะ ก็รู้สึกโชคดีมากๆนะคะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ เพราะว่าตรวจแล้วก็เจอซีสต์ประมาณ 7 เซนกว่า ซึ่งแบบใหญ่มากๆค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำให้ผ่าตัด ก็เลยแบบ รับการรักษากับคุณหมอต่อเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่มีอาการอะไรมาก่อนเลย แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีซีสต์ด้วยซ้ำอะค่ะ เพราะว่าไม่ปวดท้องเลย แต่พอตรวจแล้วก็แบบรู้สึกดีที่แบบได้ตรวจเจอไวมากค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีมากๆนะคะ ที่จัดโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ไม่คิดเหมือนกันค่ะ ว่าถ้าวันนั้นไม่ได้ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ Free Birthday นะคะ วันเกิดปีหน้าเนี่ยก้อนเนื้ออาจจะใหญ่เพิ่มขึ้นกลายเป็นเนื้อร้ายก็ได้ค่ะ แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาในการรักษานานเท่าไหร่ และอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมากก็ได้ค่ะ ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ที่ได้รับข่าวสารโครงการนี้นะคะ ให้มาเข้าร่วมโครงการกันนะคะ และสามารถแนะนำครอบครัวหรือเพื่อนๆนะคะมาเข้าโครงการนี้ได้นะคะ เพราะที่นี่เขาไม่อยากให้ใครป่วยจริงๆค่ะ